สวัสดีครับ ในตอนที่แล้วฉีดจนฉ่ำแล้วนะครับ ปรากฏว่ายังแน่นอยู่ครับ เราจะมาทำการเช็คบูชสำหรับตอนนี้ นี่คือฉีดแบบฉ่ำครับ โดยการเอาท่อฉีดเข้าไป แล้วก็ให้แรงดึงดูดของโลกไหลลงมาครับ ปรากฏว่ามันยังหมุนแล้วยัง
สงสัยมันจะมีอะไรมากกว่า
ฝืดนะครับฝืดมากเลยครับ
มันฝืดมากเลย
หลังจากฉีดบูชท้ายและบูชหน้าบูชหน้าบูชหลังฉีดแล้วฉีดเข้าไปที่แผ่นซับน้ำมันแบบชุ่มฉ่ำแล้วนะครับ
ต้องถอดออกมาทั้งหมดเลยเนี่ย
ในตอนที่แล้ว อันนี้ขึ้นลงดึงออกให้สุดก่อนครับ แล้วก็ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงครับ ต้องของดีจะต้องไม่เกิน1มิลครับแต่การโยกนี่แน่นเปี้ยไปหมดเลยครับ ขึ้นลงไม่เกิน1มิลแสดงว่าบูชเป็นไงครับ ดีครับ ไม่หลวม แต่ดึง
ดึงเข้าดึงออกไม่ได้ว่ะ
นะครับดึงออกสุด ดึงออกแล้วดันเข้า ดึงออกดันเข้าปรากฏว่าขยับประมาณ1มิลเองครับ ไม่สามารถให้ตัวได้นะครับ ของดีจะต้องขับหยับได้
บอกเขาซื้อใหม่ไปเลย
ประมาณ3มิลนะครับ ถึง1เซนติเมตรครับแล้วแต่รุ่นถ้ารุ่นใหญ่ก็จะขยับได้เยอะ
ติดอยู่ใน ไม่ต้องถอดถ่ายเครื่อง
รุ่นที่มีความแรงก็จะขยับได้เยอะครับ แต่นี่ขยับแทบไม่ออกเลยครับ มา1มิลเองดูแทบไม่ออกเลยครับ แสดงว่าบูชนะครับกับแกนบูชนะครับกับแกนเพลาอันนี้คือแกนเพลานะครับ ตรงนี้มันจะมีบูชอันนี้บูชหน้าบูชหลังจะอยู่นี่ครับ แสดงว่ามันติดกับแกนเลยนะครับ มันติดกับแกนเลยเวลาดังนั้นเวลาหมุนเนี่ยเป็นการหมุนบูชไปด้วยนะครับ แทนที่บูชจะอยู่นิ่งๆ แล้วไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวหมุนเพื่อให้มันคล่อง กลับเป็นว่าเราต้องหมุนบูชไปด้วย บูชมันก็จะไปมีฝาล็อกบูชนะครับ ฝาล็อกบูชฝาล็อกบูชนะครับ มันก็จะกดบูชเอาไว้นะครับ เมื่อเราหมุนมันก็จะหน่วงมากครับ ส่วนข้อมูลก็เข้าไปอ่านได้ครับ ผมได้ทำการเขียนข้อมูลนะครับ ไว้ในนี้แล้วนะครับ ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับให้คลิกเข้าไปครับ Repair MCU ครับ ก็จะเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ จากนั้นก็คลิกคำว่าซ่อมพัดลมครับ คลิกที่แท็บตรงนี้นะครับ แล้วลากเลยครับ พัดลมนะครับ ตามตัวอักษรนะครับ พัดลมนะครับ กดนี่เป็นพัดลมHATARIรุ่น HE นะครับ ขีด S18M1 ตอนที่ 13 ครับ เช็คบูชว่าหลวมหรือติดนะครับ ที่เราเช็คตะกี้นั้นเป็นบูชติดแล้วนะครับ ไม่ใช่บูชหลวม บูชติด บูชติดกับแกนเพลานั่นเองครับคลิกเข้ามาก็จะเข้ามาตรงนี้ เราก็เข้ามาอ่านได้เลยครับ นี่วิธีการทดสอบบูชว่าติดหรือไม่นะครับ โดยการดึงแกนเพลานะครับ ออกมาจนสุดแล้วดันเข้าจนสุดนะครับ จะต้องให้ตัวได้เท่าไหร่ครับ เข้า3มิลนะครับแล้วออก3มิล แบบคล่องๆนะครับ ดึงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ ถึง1เซนติเมตรนะครับ แล้วแต่รุ่น แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ จากนั้นทดสอบว่าบูชหลวมหรือไม่ ก็ดึงแกนนะครับ ออกมาให้สุดก่อนนะครับ จากนั้นยกแกนเพลาในลักษณะขึ้นลงนะครับ ของดีจะต้องไม่เกิน1มิลนะครับ ลงไม่เกิน1มิล ถ้าโยกขึ้นประมาณ2มิลขึ้นไปนะครับ ถ้าโยกแบบเร็วๆแล้วเกิดเสียงดังก็แก๊กก็แสดงว่าบูชหลวม หรือจะให้แน่นอนนะครับ ก็ ลองเปิดเบอร์3ครับ เปิดสวิตช์เบอร์3ใช้งานจริงเลยครับ ถ้า ดังนะครับถ้าเปิดที่สวิตช์เบอร์3ดังก็แสดงว่าบูชหลวมแล้วครับแต่ถ้าไม่ดังที่เบอร์3ก็แสดงว่าบูชไม่หลวมครับในกรณีดังเบอร์1เบอร์2ก็ไม่เกี่ยวกับบูชหลวมนะครับเดี๋ยวก็จะมีทำในตอนต่อไปนะครับว่าเบอร์1เบอร์2ทำไมถึงดังแต่เบอร์3ไม่ดังครับในกรณีนั้นไม่เกี่ยวกับบูชหลวมครับไม่เกี่ยวกับบูชหลวมนะครับก็จะมีให้อ่านครับตรงนี้ก็มี thermofuse การเช็คบูชในตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับคือบูชติดครับที่เช็คตะกี้นะบูชติดกับแกนนะครับบูชติดกับแกนเพราะอะไรครับสาเหตุที่มันบูชไปติดกับแกนเพลาได้เพราะอะไรเพราะว่าน้ำมันในแผ่นน้ำมันมันแห้งและเกิดความร้อนระหว่างแกนเพลากับบูชจนเกิดเป็นเขม่าและทำให้บูชกับแกนเพลาฝืดจนในที่สุดก็ไม่สามารถหมุนได้คือจับเป็นแบบเนื้อเดียวเลยนะครับแน่นเปี้ยแล้วก็จะทำให้ขดลวดเกิดความร้อน เมื่อพัดลมมีศักยภาพที่จะหมุนได้เขามีพลังงานพอที่จะหมุนได้คือมี C start ครบ C ค่าไม่แห้งหรือ C ค่ามันพอที่จะทำให้มันหมุนได้แต่มันไม่หมุนแล้วมีอะไรไปขัดไว้มันก็จะทำให้ความร้อนเกิดที่ขดลวดนะครับขดลวดมอเตอร์เกิดความร้อนจนทำให้ thermofuse 140 องศา 2 แอมป์ขาดนะครับเพื่อเป็นการป้องกันนะครับขดลวดไม่ให้เกิดความเสียหายได้นั่นเองสำหรับพัดลมHATARIจะมี thermofuse นี้นะครับถ้าเป็นบางยี่ห้อไม่มีนะครับไม่มีก็แสดงว่าขดลวดของมอเตอร์ขาดแล้วครับในกรณีถ้าจะเกิดอาการแบบบูชติดอย่างนี้แต่ในกรณีHATARIเราสามารถเปลี่ยน thermofuse ได้ครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับสำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ